สี ร่วมกับ Laser Fit and Partner เสนอรายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
หนูมีฮีโร่หนึ่งคน เป็นที่หนึ่งในหัวใจ คือคุณพ่อของหนูที่เฝ้าคอยดูแล อยู่ข้างๆไม่ไปไหน พ่อไม่ได้เป็นซูเปอร์แมน พ่อไม่ได้เป็นไอรอนแมน ไม่มีพลังวิเศษ แต่ก็เก่งที่สุดในใจ อยากบอกว่าหนูรักพ่อสุดหัวใจ รักเจ้าฟ้ากว้างใหญ่ เท่ามหาสมุทร เท่าดวง
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลกนะครับ วันนี้ผมพาลูกชายผมคือน้องคิตะ สวัสดีครับคุณผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
มาเปิดโลกกว้างนะครับ และที่นี่ก็คือ Safari World นะครับ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับคุณผู้ปกครองนะครับ ที่อยากจะหลีกหนีความจำเจนะครับ ก็คือส่วนมากวันหยุดเนี่ยไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปเดินตากแอร์กันในห้าง ซึ่งผมคิดว่า บางทีมันก็ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่สำหรับเด็กๆนะครับ มาที่นี่ดีกว่านะ แล้วก็มาได้เรียนรู้ชีวิตสัตว์โลกด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆนี่พี่โลมาพี่เสือ แล้วก็พี่เสือขาวด้วยคีตาอยากเข้าไปเที่ยวข้างในหรือยังลูก ไปงั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมเข้ามาข้างในนะครับ ว่ามีอะไรสนุกๆที่นี่บ้างครับเชิญครับ
ช่วงหนูอยากรู้
ไหนคีตา ชี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านดูซิว่าตอนนี้เราจะไปทางไหนนะชี้ใน map เนี่ย in the map map แปลว่าอะไร ถูกต้อง แล้วเรากำลังจะไปดู ชีวิตสัตว์โลกอย่างใกล้ชิดนะครับ
และโซนแรกที่เราจะไปดูกันก็คือซาฟารีพาร์คสำหรับโซนนี้จริง ๆ แล้วก็คือสวนสัตว์เปิดนั่นเองครับ ที่นี่เราสามารถขับรถยนต์ของเราเข้าไปเพื่อชมสัตว์แบบใกล้ชิด หรือจะใช้บริการรถโค้ชของเขาก็สะดวกดีนะครับ ที่นี่มีสัตว์หลากหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกันนับพันตัว ทั้งสัตว์ป่าอนุรักษ์ สัตว์ป่าคุ้มครอง สัตว์แปลกๆ แล้วก็สัตว์หายากจากทุกมุมโลกเลย
เจอปราสาท
ใช่ โอ้ยสังเกตเก่งนี่ลูก คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พาคีตะนะครับมาเริ่มต้นวันนี้นะครับที่โซนซาฟารีครับซึ่งมันแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 ส่วนนะฮะโซนแรกก็จะเป็นยีราฟนะฮะเท่าที่เห็นเนี่ยเข้าไปนะครับที่นี่เนี่ยที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งผมมาเนี่ยในการที่จะวน1 route ครบรอบเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็กะเวลาให้ดีเดี๋ยวเจ้าตัวเล็กจะหิวซะก่อนนะฮะแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่ามาให้เรียบร้อยครับเพราะว่าบนรถไม่มีห้องน้ำแล้วถ้าเกิดลงไปเข้าห้องน้ำข้างล่างก็คงไม่มีใครรับรองความปลอดภัยเพราะว่าสัตว์ต่างๆที่อยู่ที่นี่นะฮะเขาเลี้ยงเอาไว้อย่างอิสระนะครับแล้วก็ปล่อยมันเดินตามธรรมชาติของมันเลยนะฮะสัตว์ไหนที่มันสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เป็นสัตว์กินพืชด้วยกันก็เขาก็จะปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันเป็นโซนๆไปครับ ตัวอะไรพี่ตา นกอะไรนี่นี่นี่ นกกระจอกเทศ กาบบัว
ตรงนั้นดิ
เขาเรียกว่านกกาบบัวลูกดูหางมันสิที่หางมันเป็นสีชมพูเหมือนดอกบัวที่เราไหว้พระไงตอนนี้เราอยู่แถวนี้ ม้าลาย มีสองสายพันธุ์นะคะ zebra ม้าลาย อูฐเนี่ย
เฮ้ย
camel ดูหลังมันสิอูฐเลยเห็นเปล่าโอ้โหนี่ไง rhino เป็นสัตว์ที่แข็งแรงมากๆเลยนะรองลงมาจากช้างเห็นไหม
แล้วมาอยู่กลางน้ำได้ไง
เอ้า นกกระสามาลาบูสโตก โอ้ยเพื่อนคอยาวอยู่ทางนี้
ยีราฟ
ไฮไลท์อย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือฝูงยีราฟที่มีจำนวนมากกว่า 200 ตัว ต้องบอกว่าเป็นฝูงยีราฟเลี้ยงที่มีจำนวนมากที่สุดของเอเชียทีเดียวครับ
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้สำหรับแผนที่นะครับมีมือเล็กๆยื่นมาให้ผมตรงนี้นะฮะ ผมต้องดูแผนที่นิดนึงนะเมื่อกี้เราเลยโซนที่1มาแล้วนะฮะมาถึงโซนที่2แล้วเป็นโซนของพวกกวางนะครับ มีตัวเผือกด้วยล่ะ ที่มันสู้กับสิงโตไงลูก wildebeest อะที่สิงโตชอบไล่กินมันน่ะแต่ว่ามันก็วิ่งหนีได้ทันทุกครั้งเลยมันเก่งนะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กก็อยู่กับเขาด้วย อุ้ยเขาก็เลอะเลยชิตาดูสิ
อะไรเลย
สิงโตอันตรายนะอย่าลงจากรถนะ เอ้ยนอนยกขาเลยเห็นป่ะ
1 2 3 4 5
5 ตัวใช่แล้ว นี่ตัวสีดำตัวใหญ่มาก
ตัวอ้วน
หมีภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรรู้ไหม หมีคือ bear bear ในวันนี้นะฮะก็ได้มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นโอกาสดีสำหรับเด็กๆนะฮะโดยเฉพาะกับเจ้าคีตะเนี่ยที่จะได้ตอบคำถามที่คาอยู่ในใจของเขาได้นะฮะว่าตัวละครในนิทานกับตัวจริงนั้นแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีวิธีดำเนินชีวิตต่างกันยังไงนะครับ
น้องๆ รู้ไหมครับว่าสัตว์ใหญ่ตัวนี้เรียกว่าอะไร ติ๊กตอก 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 หมดเวลาแล้วครับ ทายกันถูกหรือเปล่า เรามาฟังเฉลยกันดีกว่าครับ สัตว์ตัวนี้เรียกว่าวอลรัสนั่นเองครับ วอลรัสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ในแถบขั้วโลกเหนือ เจ้าวอลรัสนี้มีรูปร่างหน้าตาคล้ายสิงโตทะเล แต่ตัวใหญ่กว่ามากครับ เจ้าตัวที่โตเต็มวัย มีความยาวมากถึง 3.5 เมตร และหนักถึง 1,800 กิโลกรัมเลยทีเดียว ลักษณะที่โดดเด่นของมันก็คือเขี้ยวสีขาวที่มองดูคล้ายงา ซึ่งเจ้าเขี้ยวนี้มีความสำคัญมากครับ เพราะวอลรัสต้องใช้เขี้ยวในการดึงตัวเองขึ้นจากน้ำขุดเอาอาหารขึ้นจากพื้นทะเลที่เป็นน้ำแข็ง และใช้ในการป้องกันตัว ถิ่นอาศัยของมันอยู่ในแถบขั้วโลกเหนือที่หนาวจัด ดังนั้นถ้าทุกคนไม่ช่วยกันแก้ไขปัญหาลดโลกร้อน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลาย เจ้าวอลรัสก็อาจจะหายไปจากโลกนี้ได้ ว่าแต่มีใครเคยเห็นตัวจริงของเจ้าวอลรัสบ้างเนี่ย
ช่วงหน้าพบกับโชว์ระดับโลกของสัตว์แสนรู้จะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน พลาดไม่ได้นะครับ
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
ชุดจุใจมาแล้ว
รับฟรีไก่ทอดอีกหนึ่งชิ้น เมื่อสั่ง KFC ชุดจุใจวันนี้ ให้ความสุขเพิ่มขึ้นกับ KFC ชุดจุใจถึง 28 พฤศจิกายนนี้
คิม นั่นรังแคหรือเปล่า
ไม่อะมีหลายอย่างที่คิมมั่นใจว่าไม่ใช่รังแค
วันนี้คุณก็เห็น ได้กลิ่น และรู้สึกไม่กังวลเรื่องรังแค
เห็นไหมแป้งจ้า
Head and Shoulders
เฮ้ยพี่แท่งดูสิคะ ข้าวออกรวงมันเป็นสีดำอย่างนี้เราจะไม่มีข้าวกินแล้ว
ข้าวแบบนี้ก็กินได้จ้า อยากรู้ว่ากินได้จริงหรือไม่จริง ติดตามได้ในหนึ่งสมองสองมือจูเนียร์
พฤหัสนี้เวลาดีๆบ่าย 4:30 ค่ะ
กี่ครั้งแล้วที่เราต้องสะดุดล้มลง กี่ครั้งแล้วที่เรื่องเดิมๆต้องวนกลับมา ประวัติศาสตร์สอนให้เราเรียนรู้ว่า เราไม่เคยเรียนรู้อะไรจากอดีตเลย ประเทศชาติเจ็บมามากพอแล้ว เราจะแตกแยกกันเพื่อใครในเมื่อประเทศไทยเป็นของพวกเราทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
เพราะการสังเกตคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ จดจำและการต่อยอด สูตรใหม่ Enfagrow A+ Energy Complex DHA+ มี DHA 25 มิลลิกรัม ต่อยอดสิ่งใหม่ในทุกก้าวของการเรียนรู้ สูตรใหม่ Enfagrow A+ Energy Complex DHA+
ผมฮิโร่ซาโนะจะพาคุณไปชมประเทศญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องลงว่าすごいกับรายการすごいジャパンทุกวันเสาร์8โมงครึ่งถึง9โมงทางช่อง Media News Channel ครับすごいジャパン
กี่ครั้งแล้วที่เราต้องสะดุดล้มลง กี่ครั้งแล้วที่เรื่องเดิมๆต้องวนกลับมา ประวัติศาสตร์สอนให้เราเรียนรู้ว่า เราไม่เคยเรียนรู้อะไรจากอดีตเลย ประเทศชาติเจ็บมามากพอแล้ว เราจะแตกแยกกันเพื่อใครในเมื่อประเทศไทยเป็นของพวกเราทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
จอมโจรพันหน้าครับ
จอมโจรพันหน้า ไอ้บุญทรง
ไอ้เดช
ไอ้
คนที่ได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของฉันทุกคน ต้องตาย ตายซะเถอะ
จ๋า
ทีมกอไก่จะสามารถโค่นแชมป์ได้หรือไม่ ติดตามได้ในเกมเด็ด7กระดาน อังคารที่ 5 พฤศจิกายนนี้
และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก ช่วง พ่อหนูลองทำ
มาถึงโซนที่2นะครับเป็นโซนโชว์นะฮะเป็นโชว์ลิงอุรังอุตังครับตอนนี้ใกล้จะได้เวลาที่เขาจะเริ่มโชว์กันแล้วนะครับเป็นโชว์ของลิงแสนรู้นะที่ถูกฝึกมาอย่างดีนี่จระเข้ลูกนี่ป้ายจระเข้แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูลิง ถ้า ใช่แล้วเผื่อเขาจำคีตะได้จะได้รับกลับฝูงไปเลยไงซนมากนะกลับไปอยู่กับลิงเลย
แล้วเราก็มาอยู่กันที่โซนที่ 2 โซนนี้เรียกว่ามารีนพาร์คเป็นพื้นที่ที่เขาจัดไว้จัดแสดงโชว์ความสามารถของสัตว์ต่างๆ ทั้งลิงอุรังอุตัง สิงโตทะเล โลมา นี่แค่ตัวอย่างนะครับ รับรองเลยว่าโซนนี้น้องคีตะจะต้องสนุกตื่นเต้นเร้าใจ และก็เพลิดเพลินกับการแสดงกันแบบสุดๆเลยทีเดียว
ซูเปอร์แมน เฮ้
โอ้มีพลัง มา We only show you one. Give me โอเค โชว์ special action ดีกว่า อ่ะ shake hand กันหน่อย Hello, how are you? I'm fine, thank you. Hand. โอเค Let ครับ อีก ฮัลโหล เคลียร์เลยเคลียร์เลยให้อยู่ No one timekeeper.
ดูน้องกีตาของเราสิครับ ตั้งอกตั้งใจดูแบบไม่สนใจคุณพ่อเลยนะครับ น้องกีตา
ตอนนี้โชว์ลิงอุรังอุตังก็เริ่มต้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะดูแล้ว ค่อนข้างจะเป็นโชว์ที่ดีนะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเอาอยู่เลยอ่ะ คือปกติแล้วอย่างลูกชายผมเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่สมาธิสั้นถ้ามันไม่ใช่อะไรที่น่าสนใจจริงๆอ่ะก็คงไม่มีสมาธิจดจ่อแล้วก็ดูได้นานขนาดนี้ครับแล้วก็โชว์ดูแล้วเขาก็ทำได้ดีนะคือดูผิวเผินเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับ คนเลี้ยงมีการเล่นมุกตบหัวกันเหมือนตลกอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วบางคนถ้าเกิดไม่เข้าใจอาจจะมองว่าเป็นรังแกสัตว์หรือเปล่าแต่จริงๆผมดูแล้วเนี่ยไม่นะครับก็คือดูเหมือนว่าเขาผูกพันกันดีระหว่างผู้เลี้ยงแล้วก็ เจ้าตัวลิงอุรังอุตังนะเพราะว่า เขาก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงอ่ะแต่ว่ามันเป็นโชว์มากกว่านะคุณผู้ชมดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องค่อยๆอธิบายให้ลูกฟังว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่รังแกสัตว์แต่ว่ามันเป็นการแสดงครับ
กรรมการสั่งชกมาแชมป์คลิกนี่ไงแชมป์คลิกมาแล้วแชมป์ slow start แชมป์ โอเค come back กลับมาบอยกรรมการสั่งชกเปิดฉากมา Ambulance standing by โอเค follow me this way.
จับมือหน่อยฮะ Shake hand Shake hand โอ้เอ้ย kiss โอ้ย น่ารักอ่ะ เอาหอมน้องด้วยดิ ชิตาชอบไหม ชอบตรงนี้ไหม เดี๋ยวเราไปดูโชว์ต่อไปกันนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วโชว์ลิงอูรังอูตังหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อไหม ดูตัวที่ถือลูกบอลไว้บนจมูก เอาปะเอาปะ คุณผู้ชมครับตอนนี้มาถึงที่ที่เป็นโชว์ถัดไปนะ ตรงนี้เขาใช้คำว่า Sea Lion นะ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แมวน้ำอย่างที่เราเข้าใจกันแล้ว เขาจะขอเรียกว่าเป็นสิงโตทะเล พี่จ๋ารู้ไหมว่ามันถือลูกบอลเอาไว้ตรงไหน
จมูก
ตรงจมูกเหรอ ใช่เหรอ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่ามันจะถือไว้ตรงไหนดีไหม ไปนะ ชวนคุณผู้ชมไปด้วย
บอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Xin chào namaste. And now I would like สองค่ะ ไปค่ะช่วงนี้ค่ะพาไปชมกีฬามันๆบาสเกตบอลของ NBA ใช้เดี่ยว One Man Show ลงใน round two one more และก็
น่ารักไหมลูก น่ารักไหม
เองนิดเดียว แล้วก็ขึ้นมาประจำที่ค่ะยาวค่ะเมซี่สปาสปาค่ะ สุดยอดมากค่ะ
ไปยัง
Ready, one, two, three, go!
นั่นตัวนิ่มมากเลย หอมแก้ม ไปลูก ไม่ยอมเล่นเหรอ ใหญ่ไหมเนี่ย มีหนึ่งมีสองตัว มีหนึ่งมีสองตัว
ช่วงหน้าเราจะมาติดตามลีลาการป้อนอาหารสัตว์ตัวใหญ่ยักษ์ของน้องคีตะกันครับ
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
กี่ครั้งแล้วที่เราต้องสะดุดล้มลง กี่ครั้งแล้วที่เรื่องเดิมๆต้องวนกลับมา ประวัติศาสตร์สอนให้เราเรียนรู้ว่า เราไม่เคยเรียนรู้อะไรจากอดีตเลย ประเทศชาติเจ็บมามากพอแล้ว เราจะแตกแยกกันเพื่อใครในเมื่อประเทศไทยเป็นของพวกเราทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
มีบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ ผลิตภัณฑ์นมทั่วไป 1 แก้ว ให้แคลเซียม 25%ของที่ควรได้รับต่อวัน ใหม่ แอลลีนนมผง สูตรแคลเซียมเข้มข้น 1 ซอง มีแคลเซียมเท่ากับนมทั่วไป 4 แก้ว แคลเซียมเข้มข้น 4 เท่า แค่ซองเดียว ให้แคลเซียมมากถึง 4 เท่า ดื่มทุกวันมั่นใจ แคลเซียม 100%ใหม่ แอลลีนนมผงสูตรแคลเซียมเข้มข้นพร้อมแบบ UHT
เสาร์นี้เอกพันธ์เรนรูเจอพายุนารีสุภาพสตรีสุภาพบุรุษฮ่าฮ่าฮ่าเต็มเต็มเลย
ผมฮิโร่ซาโนะจะพาคุณไปชมประเทศญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องลงว่าすごいกับรายการすごいジャパนทุกวันเสาร์8โมงครึ่งถึง9โมงทางช่อง Media News Channel ครับすごいジャパน
เฮ้ยพี่แท่งดูสิคะ ข้าวออกรวงมันเป็นสีดำอย่างนี้ยเราจะไม่มีข้าวกินแล้ว
ข้าวแบบนี้ก็กินได้จ้า อยากรู้ว่ากินได้จริงหรือไม่จริง ติดตามได้ในหนึ่งสมองสองมือจูเนียร์
พฤหัสนี้เวลาดีๆบ่าย4 โมงครึ่งค่ะ
โชกี้โชกี้ช็อกโก้แคชชูผสมเม็ดมะม่วงหิมพานต์สนุกได้บ่อยอร่อยไม่เบื่อ
กี่ครั้งแล้วที่เราต้องสะดุดล้มลง กี่ครั้งแล้วที่เรื่องเดิมๆต้องวนกลับมา ประวัติศาสตร์สอนให้เราเรียนรู้ว่า เราไม่เคยเรียนรู้อะไรจากอดีตเลย ประเทศชาติเจ็บมามากพอแล้ว เราจะแตกแยกกันเพื่อใครในเมื่อประเทศไทยเป็นของพวกเราทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ดิสนีย์คลับเสาร์นี้ตามโบกัส มิว พีพี ไปดูเรือรบ และป้อมปืนใหญ่ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมศึกษาเส้นทางธรรมชาติป่าชายเลน และสนุกกับการ์ตูนอีกมากมาย 6:30 น.ห้ามพลาดนะคะ
เมื่อพวกเขาเหล่านี้มาบุกในรายการ
สังคมก็ต้องคู่กับถังขยะ
โอ้โห ผมขอเอาใบนี้ได้ไหมครับและต้องเจอกับอุปสรรคแบบนี้ ทุกวันเสาร์อาทิตย์6 โมงเย็นในเกมกำแพงซ่าสไตร์ข้ามลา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 
เมื่อทุกชีวิตขึ้นอยู่กับความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนของธรรมชาติ ทั้งพืชและสัตว์จึงได้สร้างสรรค์วิถีที่งดงาม ก่อเกิดเป็นสายใยแห่งการพึ่งพาของชีวิตที่น่าอัศจรรย์ ในสุดยอดสารคดีชุด ความลับแห่งพงไพร เสนอให้ชมทุกคืนวันจันทร์เวลา 01:15 น.และคืนวันอังคารเวลา 01:30 น.อย่าพลาดชมทางช่อง7สี
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก ช่วงพ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
นอกจากโซนสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คและโซนการแสดงมารีนพาร์คแล้ว ที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมให้พ่อพุธและก็น้องคีตะได้ทำร่วมกันอีกมากมายครับ ต้องบอกว่าวันนี้น้องคีตะได้ทั้งความสนุกเพลิดเพลิน และความรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นการเสริมสร้างหัวใจนักอนุรักษ์ให้กับเจ้าตัวเล็กอีกทางหนึ่งก็ว่าได้ครับ
คุณผู้ชมครับที่นี่นะฮะนอกจากจะมีโชว์มีซาฟารีพาร์คให้เรานั่งรถเข้าไปทัวร์แล้วนะฮะยังมีกิจกรรมอีกชนิดหนึ่งซึ่งแบบว่าใกล้ชิดกับสัตว์โลกมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือการเลี้ยงจีราฟนี่เองนะครับเราสามารถเอากล้วยเนี่ยเสียบไม้ แล้วก็ป้อนเขาหรือว่าป้อนด้วยมือก็ได้ แล้วทุกๆตัวที่นี่นะฮะก็เชื่องมากๆเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ friendly กับมนุษย์ทีเดียวเลยล่ะ ตัวนี้เหรอ อ่ะ เฮ้ย อาคีตาลองทำเองไหมลูก นั่นละ กินเลยกินเลยตัวใหญ่ไหมลูก สวยไหม สวยไหม
ตัวนั้นด้วยสิ
ตัวไหนไปไป พ่อถือกระป๋องให้ คีตาไม่กลัวเหรอลูก กลัวไหม เก่งจังเลยลูก โอ้ยลิ้นมันยาวมากๆเลย เอามา ผมคิดว่าจากการที่ผมพาเจ้าคีตะมาในวันนี้เนี่ยนะฮะผลที่ได้รับเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าคีตะเขาคงจะต้องกลัวเพราะยีราฟมันตัวใหญ่มากๆผลปรากฏว่าเขาเนี่ยนะฮะกล้าเอามือจับกล้าป้อนอาหารแล้วก็กล้าที่จะหันหลังให้ยีราฟด้วยแสดงว่าเขารู้สึกไม่กลัวเลยนะครับ
คือคุณพ่อของหนูที่เฝ้าคอยดูแล อยู่ข้างๆไม่ไปไหน
ลองตัวอื่นบ้างคนนี้
พ่อไม่ได้เป็นซูเปอร์แม
<laughs> ว้ายตัวนี้ขี้โกงจังเลย ตัวนี้มันขี้โกงมากๆมันกินหมดเลย <laughs> คีตาว่ายีราฟอิ่มไหม อิ่มแล้วใช่ไหมครับ พอแล้วเนาะ กลับไปเย็นนี้กินข้าวเยอะๆเลยนะจะได้สมสูงโอเค ลงไปข้างล่างนะโอเคไปไปไป
ฟ้าไกล ให้พ่อรู้ว่าหนูแสนภูมิใจ ได้เรียนรู้และก้าวไป เพราะพ่อหนูเก่งที่สุดในโลก หนูมีฮีโร่หนึ่งคนเป็นที่หนึ่งในหัวใจ คือคุณพ่อของหนู
วันนี้เนี่ยผมคิดว่า
ที่เฝ้าคอยดูแล
คีตะต้องสนุกแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่า
ไปไหน
ได้ดูนู่นดูนี่รวมทั้งโชว์เนี่ยนะฮะเชื่อว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเขาแล้วก็สำหรับผมยังแสดงออกให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นตัวอย่างความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ได้อย่างชัดเจนนะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะสร้างความอ่อนโยนให้เกิดขึ้นในหัวใจของเด็กๆเขาได้นะครับสำหรับวันนี้รายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลกก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปสนุกกับกิจกรรมในประเภทไหนแบบไหนเนี่ยติดตามกันให้ได้ห้ามพลาดทุกๆวันศุกร์นะจ๊ะวันนี้พุทธลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะพ่อหนูเก่งที่สุดในโลก หนู มีฮีโร่หนึ่งคน เป็นที่หนึ่งในหัวใจ คือคุณพ่อของหนูที่เฝ้าคอยดูแล อยู่ข้างๆไม่ไปไหน พ่อไม่ได้เป็นซูเปอร์แมน พ่อไม่ได้เป็นไอรอนแมน ไม่มีพลังวิเศษ แต่ก็เก่งที่สุดในใจ อยากบอกว่าหนูรักพ่อสุดหัวใจ รักเท่าฟ้ากว้างใหญ่ เท่ามหาสมุทร เท่าดวงดาว บนฟ้าไกล ให้พ่อรู้ว่าหนู
สัปดาห์หน้ารายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลกจะพาคุณผู้ชมและเจ้าตัวเล็กไปออกกำลังกายกันกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยห้ามพลาดนะครับ
เก่งที่สุดในโลก